ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมน็อตนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวมาโก้วานบัตเทนครับเพชรฆาตเสียงดังครับผมนะไม่ใช่พายกระซิบนะครับนี่เสียงดังครับผมนะ ซึ่งตัวนี้ก็ผมก็ซื้อมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับให้มันเห็นไปเลยนะขอ spoil ครับผมนะว่าคลิปนี้แกยิงได้1ลูกครับส่วนที่เหลือคือไม่ได้ยิงครับตัวอื่นเก็บเครดิตหมดเลยนะ <laughs> นะครับสำหรับผมเนี่ยวานบัตเทนนี่เขาน่าจะเป็นกองหน้าแบบสายแบบแข็งป่ะ <laughs> คือใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับ โอเคนะครับมาเราไปเริ่มเกมกันเลยครับ แล้วเกมแรกครับเจอกับวูฟแฮมตันครับผมนะนี่ทีมฝ่ายตรงข้ามครับแต่นี่ทีมผมครับ เอาละครับเริ่มเขี่ยบอลกันเลยครับบอลไหลมาที่ ใครวะจำชื่อไม่ได้ เอาแล้วเราไปเสียบอลครับ แล้วยังไงครับ จังหวะที่บอลแตะกลับมาครับ ไหลมาอีกที เอาแล้วครับซานโช ยังไงครับเอาวนอยู่เล็กน้อยครับเอาแล้วยังไงครับแม่เอาแล้วครับจังหวะนี้สกัดครับสกัดไว้ได้ แล้วลูกนี้นี่มาเต็มมาจัดเลยครับบอลไหลมา ลูกนี้ให้มากูสเมนเดมเบเล่แต่ก็มาลูกนี้ยังไงแล้วไหลมาอีกทีครับเอาแล้วซานโชเลนโบนีครับ แล้วยังไงครับซานโชยังไงครับซานโชยังไงจะเปิดไหมไม่เปิดครับแต่แม่ดีนะครับมันติดกองหลัง แล้วจังหวะนี้เป็นต่อไหมครับเป็นต่อไหม แล้วจังหวะนี้ยังไงมาโกวานบาเทน ไหลมา อีกที แต่ก็มา เอาแล้วกลายเป็นหลุดเดียวเลยครับแล้วจังหวะนี้ไงแล้ววีคาริโอเซฟครับ เอาครับเป็นโอ้โห super save ของวีคาริโอแล้วเปิดมาแล้วได้โคกลูกนี้ก็ไม่เหลือเลยสิครับโดนล่อตั้งแต่หัววันเลยครับ โอ้โห แต่ครับตะกี้ผมปิดการแจ้งเตือนแชทนะครับเขาจะไม่ได้กวนสมาธิผมนะ เอาละครับมาดูกันต่อตอนนี้มิลิโควิชซาวิดไหลบอลมาที่กูสเมนเดมเบเล่แต่บอลมาอ้าวแล้วเป็นฟาวล์ครับ เป็นฟาวล์ แล้วจังหวะนี้ยังไง บอลไหลมาอ้าวแล้วยังไงครับนั่นอ้าวแล้ววานกูยังไงนี่แล้ววานกูชึงยังวะแล้ววานมาเลยครับวานมาแล้ววานยิงจ่อๆใกล้ๆอย่างนี้ครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับวานบัตเทนครับโอ้โหเพชรฆาตเสียงดังครับผมนะ เย็ดเคแม่งเอาเรื่องจัดๆนะครับ ตัวนี้นี่ผมกะจะแบบปั้นพี่แกยาวๆนะแต่คือก็ต้องเล่นไปตามสถานการณ์ด้วยนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับบอลไหลมาครับลูกนี้ไหลมาดอกนี้ยังไงแล้วโยนมายังไม่ได้แล้วจังหวะนี้จะแตะไหมไม่แตะแล้วจังหวะนี้ไหลมาอีกทีไหลมาแล้วยังไงวนอยู่นี่ครับแล้ววานกูตอกหนีวานตอกหนีครับแล้วยังไงครับวานตอกหนีวานตอกหนีแล้ววานยิงลูกนี้โอ้โหแม่งติดบล็อกครับแล้วผู้รักษาประตูพุ่งสุดตัวครับ โอ้วานยิงติดบล็อกครับน่าเสียดายจริงๆครับแล้วเปิดมาลูกนี้แล้วยังไงได้มงยังไม่ได้แล้วหมอจะยิงโอ้โหก็โดนผลักล้มอีกครับ แล้วจังหวะนี้เปิดมาแล้วไม่ผ่านลูซิโอครับผม โอเคครับแล้วหมดครึ่งแรกครับไปดูกันต่อที่ครึ่งหลังครับ มาแล้วครับครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ บอลไหลมาลูกนี้ แต่มามิลิโควิซาวิชไหลมาให้กุสเมนเดมเบเล่มันแหลกๆนะครับเน็ตไม่ดีแล้วจังหวะนี้ยังไงบอลไหลมา มาโกวานบาเทนบอลแตะกันมาลูกนี้ยังไงวนก่อนวนก่อนแล้วไหลมาอ้าวแล้วมิลินโควิดยิงครับแต่บอลมันไปตรงตัวดาบิดรายาครับ โอ้โหแล้วลายาโยนมาลูกนี้ครับ โยนมาให้กับเพื่อนของเขาแล้วจังหวะนี้ยังไงบอลไหลมาไหลมาอีกทีแล้วลูกนี้ยังไงแล้วจังหวะนี้บอลแตะแล้วโยนมาแล้วลูซิโอแกกระโดดโมงออกเลยครับสกัดกั้นเอาไว้ได้ แล้วบอลไหลมาครับที่กุสเมนเดมเบเล่ครับเลนโบหนีหนึ่งทีครับบอลมาลูกนี้ยังไงไหลมาให้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แต่มาที่วานบาเต้นแล้ววานกูตวัดติดบล็อกครับ วานกาจะลองยิงระยะไกลดูครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ แล้วยังไงจังหวะนี้เอาแล้วครับแล้วยังเป็นจังหวะสวนอีกทีหรือเปล่าเป็นจังหวะสวนอีกทีของเชลซีครับบอลไหลมาแล้ววานไหลอ๋อวานจะยิงแล้ววานได้ซัดครับแต่ติดบล็อกครับโอ้โห บล็อกแล้วบล็อกเล่าครับบล็อกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเลยครับบล็อกแล้วบล็อกอีกครับดอกนี้ยิงติดบล็อกอีกครับนู่นนั่นนี่เพียบไปหมดนะครับ แล้วมาดูช็อตนี้กันต่อครับบอลไหลมาลูกนี้ยังไงไหลมาแล้วสกัดซานโชครับแล้วเคลียร์ออกเลยครับ แล้วจังหวะนี้โยนมาแล้วมีลินโควิซาวิดยังไงครับยังทำไม่ได้ยังทำได้ไม่ดีพอครับแล้วจังหวะนี้แล้วบอลไหลมาแล้วลูกนี้ยังไงครับแล้ว เกือบ เอายังไม่จบนั่นแล้วมีวืดมี <laughs> โอ้โหมีพยายามจะยิงด้วยนะครับ แต่มันวืดครับแล้วกูสเมนเดมเบเล่กูหลุดเลยไงเดมเบเล่ยังไงเดมเบเล่แตะหลบกลับมาแล้วจะยิงโอ้โหแต่ยิงไม่ได้ครับ แล้วจังหวะนี้บอลไหลมาบรูโน่เมนเดสให้มาซานโชแล้วจังหวะนี้ยาวเรายังไงครับนั่นแล้วหลุดเลยไหมหลุดเลยไหมแล้วจังหวะนี้จ่ายมาแล้วเรียบร้อยครับมันจะไปเหลืออะไรล่ะครับ <laughs> โอเคครับเกมแรกครับก็จบที่ประมาณตรงนี้นะด้วยสกอร์ 2-1 ครับเกมต่อไปผมชนะมาต่อเลยครับมา เจอกับลิเวอร์พูลครับผม แล้วจังหวะนี้จะเป็นยังไงครับมาดูกันเลยครับนี่ทีมฝ่ายตรงข้ามครับและนี่ทีมผม ไม่ใช่ <laughs> ทุยพูดสลับกันครับเอาละครับเริ่มเกมเลยเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ไหลมาให้กับมิลิโควิชซาวิชแต่ก็มาลูกนี้ที่ เดมเบเล่ไหลมาอีกทีครับ ช่องนี้จะหยอดไม่วานมาติดไหลมาแล้วไหลมาแล้วหมอยังไงแล้วไหลมามิลิโควิชซาวิชแล้วซาวิชตวัดลูกนี้ <laughs> ไม่ผ่านมือนอยเออร์ครับ นอยเออร์พุ่งสุดตัวครับโอ้โห แต่ยังไงครับแต่ยังไงแล้วไหลมาอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แตะลงล่างมาอีกทีครับแล้วโอ้โหไปเสียบอลครับเอาแล้วหมอยิงไม่เหลือเลยครับหมอกูล่อเต็ม ล่อตั้งแต่หัววันเลยครับหมอกูโอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ หมอกูได้จังหวะแล้วใส่เลยครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับบอลมาตรงนี้กันต่อไหลมาอีกทีแล้วจังหวะนี้ไหลมาให้มา ไหลมาอีกที ไหลมาอีกที แตะมา ให้มา ตรงนี้ยังไงครับ ไหลมาอีกที ไหลมาอ้าว แต่ติดลูซิโอครับลูซิโอบอกไอ้น้องอย่าเพิ่งไปไอ้สัตว์เดี๋ยวกูอันนี้แป๊บ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ บอลไหลมา แตะก็มาแล้วโยนมาลูกนี้ยังไงครับเราแตะกลับมาอีกที แล้วยังไงแล้วไหลมาลูกนี้ จังหวะนี้เนี่ยมันโอ้โหเอาละครับแล้วจังหวะนี้ไงวินิซิอุสขึงจังหวะครับบอลไหลมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์เออร์ลิงฮาแลนด์เออร์ลิงฮาแลนด์แล้วยังไงแล้วฮาแลนด์จะแทงครับ แต่แทงเบาไปครับเข้ามือวิคาริโอเลยแล้วโยนมาลูกนี้เอาแล้วไปเสียบอลครับแล้วไหลมาอีกทีแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ตวัดลูกนี้โอ้โหแล้วมันออกอะครับ โอ้มันไม่เข้าได้ไงครับเวอร์เลยครับดอกนี้ โอ้โหเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ตวัดจ่อๆครับแต่บอลมันไม่เข้าครับ แล้วมาดูช็อตนี้กันต่อครับบอลไหลมาที่เวนิซิอุสให้กับจูดเบลลิงแฮมแล้วไหลมาที่โมเมซาร่าไหลมาเอาแล้วครับโซบอสสไลด์แล้วไหลมาแล้วฮาแลนด์ยิงแต่มันติดอีกแล้วครับแล้วกลายเป็นลูกเบาเข้ามือวิคาริโอไปเลยครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับบอลไหลมาลูกนี้แล้วไหลอ้าวแล้ววานบาเต้นตอกหนีได้ครับวานจ่ายแทงมาแต่มันอ้าวแล้วหมอได้ยิงครับแต่บอลมันเข้ามือหน่อยครับ หมอได้ยิงแต่บอลมันเข้ามือหน่อยครับแล้วโอ้โหเป็นหมดเวลาครึ่งแรกครับหมดเวลาครึ่งหลังต่อเลยครับเอาแล้วครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงจูดเบลลิงแฮมจูดไหลมาเอาเราไปเสียบอลครับแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โหเราไปเสียอีกทีแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับเพชรจะฆาตเสียงดังกูยังไงอุ้ยเชื่อจ่ายกลับหลังครับเน้นเล่นชัวร์ครับไม่เน้นเล่นปั้นตัวเอง <laughs> แล้วไหลมาคิเลนเอ็มบัปเป้แล้วเป็นล้ำหน้าครับผมนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับบอล ไหลมาลูกนี้ บอล แตะมา แล้วยังไงครับ ไหลมามูโนเมนเดส แตะก็มาอีกทีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์บอล ไหลมาดอกนี้ยังไงแต่กลับมาแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์เอาละฮาแลนด์ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้กองหลังไม่มีใครเข้าสกัดสักคนเลยครับกองหลังแบบ ขาตายไปแล้วครับ <laughs> เอาแล้วจังหวะนี้ไงครับแม็กอลิสเตอร์ แต่ก็มาลูกนี้ แล้ว ไหลไหมไหลไหมวานกูไหลไหมโอเคลานกูไหวอยู่แล้วแทงมาเอาแล้วทะลุแล้วเอ็มบัปเป้ครับอาชาบากูติกาตูติอากูคีเลียนเอ็มบัปเป้โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเอ็มบัปเป้ครับ เย็ดเคแม่งโคตรเก่งครับ <laughs> แล้วจังหวะนี้บอลไหลมาที่เควินเดอบรอย ไหลมาที่จูดเบลลิงแฮมครับแล้วเวเนซิอุสจูเนียร์แล้วยังไงครับยังไงเอาแล้วเตเวสเอาแล้วยังไงไหลมา แล้วมันออกอะครับ มันเฉียวไปเฉียวมาครับน่างงเลยครับมันเฉียวไปเฉียวมาแล้วเปิดบอลมาลูกนี้ครับเปิดมาแล้วได้โขกดอกนี้ บอลไหลมาที่กูสเมนเดมเบเล่เดมเบเล่เดมเบเล่ยังไงครับจังหวะนี้ไหลบอลมาแล้วไหลมาอีกทีแล้วมาที่วานบาเต้นวานบาเต้นเอาไปเสียครับแล้วยังไงนะวานบาเต้นแล้วยังไงครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้แม่เสร็จเลยครับ แล้วยังไงครับอ้าวแล้วเป็น ฟาวครับ ลูกนี้ เป็นฟาว แล้วจังหวะนี้บอลไหลมาอ้าวแล้วครับแล้วยังไงเอา แล้วเป็นยังไงเนี่ย เอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วบอลไปเสียบอลอีกทีครับแล้วจังหวะนี้ไงแล้วโอ้โหแทงมาแต่วิคาริโอวิ่งไปตัดบอลครับแล้วเปิดบอลย้อนสอนมาลูกนี้นี่โดนเลยครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับอ้าวเราเป็นโอกาสอีกรอบเปล่าเป็นโอกาสอีกรอบเปล่าแล้วจังหวะนี้ไงไหลมาไหลมาแล้วโอ้โหโดนสกัดเข้าไปในซูจูเนียร์แต่ยังเป็นยังไงครับเป็นยังไงแต่จังหวะนี้เอาโอ้ยสามึงเล่นเอ็มบัปเป้กูซะเจ็บเลยโอเคครับคลิปนี้มีเท่านี้แหละนะสวัสดีครับ